อาร์เจนตินาพบโมร็อกโกในศึกไฮไลท์ฟุตบอลเยาวชนโลก FIFA U-20 World Cup ชิลี 2025 เป็นหนึ่งในแมตช์ที่แฟนบอลทั่วโลกจับตามองอย่างมาก เพราะเป็นการเจอกันของสองทีมที่มีเอกลักษณ์ทางฟุตบอลแตกต่างกันอย่างชัดเจน อาร์เจนตินามาพร้อมกับประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ในฟุตบอลเยาวชน เต็มไปด้วยนักเตะพรสวรรค์เทคนิคแพรวๆและสไตล์การเล่นที่เน้นการครองบอล ขณะที่โมร็อกโกเป็นตัวแทนจากแอฟริกาที่ขึ้นชื่อเรื่องพละกำลัง ความเร็ววินัยในเกมรับและเกมสวนกลับที่อันตรายตั้งแต่วินาทีแรกที่เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้น บรรยากาศในสนามที่ประเทศชิลีเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เสียงเชียร์ของแฟนบอลจากทั้งสองฝั่งผสมผสานกันอย่างเร้าใจ สร้างพลังให้กับนักเตะดาวรุ่งที่กำลังจะโชว์ฝีเท้าในเวทีระดับโลก เกมเริ่มต้นด้วยความเข้มข้นสูงอาร์เจนตินาเปิดเกมรุกทันทีพยายามต่อบอลจากแดนหลังขึ้นมาด้วยความนิ่งและแม่นยำ มิดฟิลด์ของทีมคอยควบคุมจังหวะเกม ใช้การจ่ายบอลสั้นสลับยาวเพื่อหาช่องว่างในแนวรับของโมร็อกโก ขณะที่โมร็อกโกเลือกยืนเกมรับอย่างมีระเบียบ แผงหลังยืนตำแหน่งแน่นไม่เปิดพื้นที่ง่ายๆ และรอจังหวะสวนกลับด้วยความเร็วของแนวรุก เมื่อบอลหลุดไปถึงริมเส้นโมร็อกโกใช้การกระชากและการเปิดบอลเข้ากลางที่อันตรายหลายครั้ง ทำให้แนวรับอาร์เจนตินาต้องทำงานหนักตั้งแต่ช่วงต้นเกม จังหวะสำคัญแรกของเกมเกิดขึ้นเมื่ออาร์เจนตินาได้โอกาสยิงจากนอกกรอบเขตโทษ บอลพุ่งแรงแต่ผู้รักษาประตูโมร็อกโกพุ่งปัดออกไปได้อย่างยอดเยี่ยม เสียงเฮจากแฟนบอลอาร์เจนตินาดังลั่นสนาม แต่ก็ต้องหยุดลงเพียงชั่วคราวโมร็อกโกตอบโต้ทันทีด้วยเกมสวนกลับที่รวดเร็ว กองหน้าหลุดเดี่ยวเกือบจะได้ยิง แต่กองหลังอาร์เจนตินาอ่านเกมขาดและสกัดบอลออกหลังไปได้อย่างหวุดหวิด เกมดำเนินไปอย่างสูสีทั้งสองทีมผลัดกันรุกผลัดกันรับ สร้างโอกาสเข้าทำอย่างต่อเนื่อง ทำให้ผู้ชมรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่บอลเข้าใกล้กรอบเขตโทษ เมื่อเวลาผ่านไปอาร์เจนตินาเริ่มครองบอลได้มากขึ้น การเคลื่อนที่ของผู้เล่นในแดนกลางช่วยเปิดพื้นที่ให้แนวรุกมีโอกาสเล่นมากขึ้น การจ่ายบอลทะลุช่องหลายครั้งทำให้แนวรับโมร็อกโกเริ่มมีปัญหา และในที่สุดประตูแรกของเกมก็เกิดขึ้นจากความยอดเยี่ยมของอาร์เจนตินา จังหวะต่อบอลอย่างสวยงามจากแดนกลางก่อนจะจ่ายทะลุช่องให้กองหน้าหลุดเข้าไปยิงอย่างเฉียบขาด บอลพุ่งเสียบมุมตาข่ายชนิดที่ผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์ป้องกัน แฟนบอลอาร์เจนตินาลุกขึ้นเฮกันทั้งสนาม บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขและความหวังว่าทีมจะเดินหน้าคว้าชัยชนะในเกมสำคัญนี้ อย่างไรก็ตามโมร็อกโกไม่ยอมแพ้ง่ายๆหลังเสียประตูพวกเขาเร่งจังหวะเกมมากขึ้นใช้ความแข็งแกร่งและความเร็วกดดันใส่อาร์เจนตินาอย่างต่อเนื่อง การเข้าปะทะหนักแน่นแต่ยังคงอยู่ในกรอบของกติกาทำให้อาร์เจนตินาต้องระวังเป็นพิเศษ เกมในแดนกลางเริ่มดุเดือดการแย่งบอลแต่ละครั้งเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น โมร็อกโกสร้างโอกาสทองจากลูกตั้งเตะ บอลเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษและมีการโหม่งที่เกือบเป็นประตู แต่ผู้รักษาประตูอาร์เจนตินาโชว์ซูเปอร์เซฟ ปัดบอลออกไปได้อย่างเหลือเชื่อ ช่วงเวลานั้นทำให้โมเมนตัมของเกมกลับมาสนุกและตึงเครียดมากยิ่งขึ้น ครึ่งหลังเริ่มต้นด้วยความเข้มข้นที่ไม่ลดลง โมร็อกโกปรับแท็กติกเล็กน้อยเพิ่มการเพรสซิ่งสูงพยายามตัดเกมตั้งแต่แดนบนเพื่อไม่ให้อาร์เจนตินาได้ต่อบอลอย่างถนัด ขณะที่อาร์เจนตินาเลือกเล่นอย่างรัดกุมมากขึ้น เน้นการครองบอลและหาจังหวะสวนกลับที่มีประสิทธิภาพ การเปลี่ยนตัวผู้เล่นจากทั้งสองฝั่งช่วยเพิ่มพลังและความมสดให้กับเกม นักเตะดาวรุ่งหลายคนแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่น่าจับตามอง ทั้งทักษะส่วนตัวการอ่านเกมและความกล้าเล่นในสถานการณ์กดดัน จังหวะสำคัญอีกครั้งเกิดขึ้นเมื่อโมร็อกโกสามารถตีเสมอได้จากความผิดพลาดเล็กน้อยในแนวรับอาร์เจนตินา บอลถูกตัดได้ในแดนกลางก่อนจะถูกส่งต่ออย่างรวดเร็วไปยังแนวรุก การยิงครั้งนั้นแม่นยำและทรงพลัง ทำให้สกอร์กลับมาเท่ากันเสียงเชียร์ของแฟนบอลโมร็อกโกดังสนั่น สนามเต็มไปด้วยความตื่นเต้นอีกครั้ง เกมกลับมาเปิดกว้างทั้งสองทีมต่างต้องการประตูชัย และไม่มีใครยอมใครง่ายๆการเข้าทำแต่ละครั้งเต็มไปด้วยความเร็วและความตั้งใจ ช่วงท้ายเกมอาร์เจนตินาเร่งเกมรุกอีกครั้ง พยายามใช้ความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะในการเจาะแนวรับโมร็อกโก การลากเลื้อยการยิงไกลและการเล่นลูกกลางอากาศถูกนำมาใช้หลากหลายรูปแบบ โมร็อกโกเองก็ยังคงอันตรายจากเกมสวนกลับ ทุกครั้งที่พวกเขาได้บอลแฟนบอลต้องลุ้นกันแทบหยุดหายใจ นาทีสุดท้ายของเกมเต็มไปด้วยความดราม่า มีโอกาสทองทั้งสองฝั่ง แต่สุดท้ายสกอร์ยังคงสูสีทำให้เกมนี้ถูกจดจำว่าเป็นหนึ่งในแมตช์ที่สนุกและเข้มข้นที่สุดของทัวร์นาเมนต์ ไฮไลท์ของเกมนี้ไม่ใช่แค่ประตูหรือจังหวะหวาดเสียวเท่านั้น แต่ยังรวมถึงจิตวิญญาณของนักเตะเยาวชนที่แสดงออกมาอย่างชัดเจน ความมุ่งมั่นความฝันและความพยายามในการพิสูจน์ตัวเองบนเวทีระดับโลกทำให้ผู้ชมรู้สึกประทับใจ ฟุตบอล U20 World Cup ไม่ได้เป็นเพียงการแข่งขันแต่เป็นเวทีที่สร้างอนาคตให้กับนักเตะหลายคน และเกมระหว่างอาร์เจนตินากับโมร็อกโกในปี 2025 ที่ประเทศชิลีก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของฟุตบอลที่เต็มไปด้วยคุณภาพ อารมณ์และความหมายสำหรับทั้งสองชาติและแฟนบอลทั่วโลก